ใครที่ใช้ Apple Watch และเป็นสมาชิก Spotify อยู่นะครับ เตรียมตัวฟังเพลงแบบออฟไลน์บน Apple Watch คุณได้เลย Spotify นะครับได้ประกาศว่าผู้ใช้ Apple Watch ทุกท่าน จะสามารถดาวน์โหลด Playlist อัลบั้ม เพลง และพอดแคสต์นะฮะลง Apple Watch เพื่อฟังแบบออฟไลน์โดยที่ไม่ต้องมีโทรศัพท์เชื่อมต่อได้นะครับ ซึ่งคนที่จะทำแบบนี้ได้คือคนที่มีสมาชิกแบบพรีเมียมของ Spotify นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ของ Spotify นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นเป็นแอปฟังเพลงอันดับหนึ่งของโลกอย่างแท้จริง ผมว่าตอนนี้ Spotify ทำได้ดีมากนะ หลาย ๆ อย่างตอนนี้อย่างลำโพง Multi-Room เนี่ยเขาก็จะมี Spotify Connect ซึ่งสามารถสั่งฟังเพลงจากตัวลำโพงได้เลย โดยที่ไม่ต้องสั่งผ่านมือถือนะฮะเรียก playlist โป้งปุ๊บโหลดเพลงโดยตรงจาก Spotify ลงมาที่ลำโพงผ่าน Wi-Fi แล้วฟังได้เลย ได้คุณภาพดีกว่าต่อบลูทูธเยอะนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับ เราจะสามารถกำหนดผ่านแอป Spotify บน Apple Watch ได้นะครับว่าเพลงนี้จะสามารถดาวน์โหลดได้ จะมีคำสั่งดาวน์โหลด to Apple Watch โอ้โหคราวนี้เวลาคนไปออกกำลังกายไปวิ่งไปเดินไปทำอะไรก็ตามแต่นะครับ คนที่ใช้ Apple Watch เนี่ยถ้าอยากจะฟังเพลงก็ต้องฟังเพลงผ่าน stream ซึ่งจะต้องเอามือถือไปด้วย หรือไม่อย่างนั้นนะครับ คุณก็ต้องเป็น Apple Watch แบบ cellular ซึ่งคุณถึงจะ stream เพลงสดๆได้ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้คนที่เป็น Apple Watch รุ่นที่ไม่ใช่ cellular คุณสามารถดาวน์โหลดเพลงลงมา แล้วก็เก็บไว้ฟังในเครื่องได้แล้วนะครับ คราวนี้ storage ใน Apple Watch ก็จะเต็มกัน <laughs> เพราะว่ามี storage เยอะแค่ไหนก็ไม่เพียงพอแน่นอนนะครับ งานนี้มันแน่นอน คุณสมบัตินี้จะรองรับใน Apple Watch รุ่นไหนบ้าง เขาบอกว่าตั้งแต่ Apple Watch Series 3 เป็นต้นไปเลย โอ้โห ตัวหนึ่ง6,000 กว่าบาทนะฮะ หรือว่ารุ่นที่รองรับ Watch OS 6.0 นะฮะ หรือ 7.1 เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ต้องอัปเดตแอป Spotify ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็จะทำได้ ใครมี Apple Watch ไปลองเลยของผมเมียเอาไปแล้ว
ล้ำหน้าโชว์